สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายมีเซตบอนสีนะคะจำนวนทั้งหมด ห้า เซตด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเซตบอนเก่านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกกุมภกรรณศาสเดชะนะคะ นางพลิ้วนะคะมัฆวานรังสรรค์แต่จะเป็นไซส์ที่นะคะมีทั้ง baby นะคะแล้วก็กำลังปลูกเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่เป็นสายบอนเก่านะคะ ก็ต้องเซตนี้เลยค่ะ เพราะว่าเซตนี้นะคะเพียงเซตละ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเท่านั้นกันท่านผู้ชมคุ้มมากๆนะคะ เพราะหนึ่งเซตเนี่ยได้ไปตั้งห้าต้นนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละเซตเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะฝ้ายย้ำก่อนนะคะว่า สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ มีบริการปลายทางทั่วประเทศนะคะ จัดส่งให้แบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ไปเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาดูกันที่เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ จะประกอบไปด้วยต้นแรกเลยนะคะ กุมภกรรณสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ กุมภกรรณตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะเนาะ แล้วก็เพชรพันล้านนะคะ แล้วก็ไก่ตัวงามค่ะท่านผู้ชม ทั้งหมดมีห้าต้นนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งจัดส่งให้แบบตะกร้าเลยค่ะ มีบริการปลายทางนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่บนคลิปเลยนะคะ เซตที่สอง เซตที่สองนะคะ จะประกอบไปด้วยกุมภกรรณนะคะ กุมภกรรณ ลูกไม้ นางพลิ้วนะคะ เพชรพันล้านนี่สองต้นเลยนะคะ เพชรพันล้าน แล้วก็มัฆวานรังสรรค์แบบนี้นะคะ ห้าต้นนะคะท่านผู้ชม เซตที่สองนะคะ ต่อไปเซตที่สามค่ะ เซตที่สามก็ประกอบไปด้วยกุมภกรรณนะคะ ลูกไม้นะคะ นางพลิ้วค่ะ หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณ แล้วก็มัฆวานรังสรรค์แบบนี้เลยค่ะ เซตที่สามนะคะ ต่อไปเซตที่สี่ค่ะ เซตที่สี่นะคะ จะประกอบไปด้วยกุมภกรรณเหมือนเดิมค่ะ กุมภกรรณนะคะ แล้วก็ลูกไม้ แล้วก็นางพลิ้วนะคะ แล้วก็นางไหมนะคะ ใบนี้มีตำหนิเล็กน้อย แต่ก็ ป้ายแดงสวยๆเลยนะคะ แล้วก็พิงสปอตหรือว่าออมชมพูด่างนะคะ โดยปกติเนี่ยจะ มีออมชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นออมชมพูด่างก็คือจะมีจุดนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ สีชมพูเป็นจุดๆแบบนี้นะคะ ลองเอาไปปลูกดูนะคะ เลื้อยร่มรื่นนะคะ สีหวานมากนะคะ และเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าจะประกอบไปด้วย กุมภกรรณนะคะ ลูกไม้ และต้นนี้คือสุโขทัยนะคะ นางไหมฮาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ออมชมพูด่างนะคะ หรือพิงค์สปอตนะคะ อุ้ยต้นนี้ฮาร์ปเลยนะคะ เห็นไหมคะ จุดสีชมพูนะคะ อันนี้คือเซตที่ห้านะคะ แต่ละเซตนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบแยกต้นนะคะ เผื่อลูกค้าสนใจนะคะ ต้นแรกนะคะคือชมพูทวีปค่ะ ต้นนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ถ้าใครใครรับเพิ่มนะคะ ก็ฝ้ายก็รวมส่งไปให้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ สามร้อยบาทป้ายแล้วนะท่านผู้ชม เห็นไหมคะป้ายแล้วนะคะสามร้อยแล้วก็สีบุรีรัมย์ต้นนี้เป็นแยกหน่อนะคะสีบุรีรัมย์ต้นนี้นะคะไม้แยกหน่อจะโตเร็วนะคะต้นนี้อยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ